อ่าครับต้องกล่าวสวัสดีด้วยนะครับผม กับเกมเกมทหารนะครับผมผมไม่ได้อ่านชื่อนะครับผม ก็มาบอกแค่เกมทหารเลยนะครับผมเอาละครับเข้าเซฟมันได้เลย ไม่ครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ครับเกมทหารกับ Ten Ch-kgk ฝ่ายดี อืม อะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไฟแดงนะครับผม ปืนนะมั้ย ไอ้เจ็ดไอ้เจ็ดเหรอ กดไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว กดไง อ๋อนี่ไง เออเฮ้ยเกมมันลื่นดี แต่อาจจะตกๆนิดนึงนะครับ บวย ใช่ปะวะ ตกกระสุน กระโดด ยิง มี ยิงปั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 งเอากระสุนหมด อ๋อเรียบร้อยโอ้โหดูท่ามันก่อน เฮ้ย เกมนี้ผมจะเล่นแค่ part เดียว แลกจุ้ง โอ้ เฮ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตายโอ้ยอย่า no โอ้โอ้โอ้อยู่ไหนเนี่ย เอาละครับผมขอหยุดพักแป๊บนึงนะครับ
จิมไม่เล่นไม่เล่น
เอาละครับเรามาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้น้องก็มาถามว่าบอลอยู่ไหนครับผมผมก็ไม่ตอบนะครับผม
หรอ
โอ้ยมอนอย่าบัง มอนมีถ่ายคลิปอยู่ เอาละครับเฮ้ยหัวใครวะ นี่ โอ้ยยังไม่แม่นอ้าวหมดไปแล้วเหรอ เพื่อนอะไรวะ เฮ้ยปอมปอมปอม go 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 เกมอาจจะดูปัญญาอ่อนนิดนึงนะครับผม โอ้ยอย่าเล็กอย่าเล็ก
ปัญญาอ่อนมากเลย
ครับผมเล่นด้วยความมันสนุกเลยนะครับผม อืม
ไปนะครับเดี๋ยวก็ตายนะไม่นอน นี่
ดูท่าตายมันกลางปีกเลยอะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยระเบิด
ตอนนี้ผมตายแล้วเลย
ระเบิดไฟไปแต่โฮ โฮ อ้าวผมไม่ได้มีปืนโอ้โหมันตายต่อหน้า ยืมปืนหน่อยเห็นหน้าน้องเลยนะครับผม มา อืม อืม โอ้ย
ปืนปลอม อันนี้คือปืนเครื่องดูดฝุ่นนะ
โอ้ย บ้า
ถ้าดูทางผมจะเป็นปืนเครื่องดูดฝุ่น
เดี๋ยวอุ๊ยขอโทษอ่ะ เพื่อนมันเป็นยังไงวะ ฮะไม่ไม่
หน้าพี่เจน
มันเครื่องดูดฝุ่นนะ ค้างค้างค้าง เจอแล้วเจอแล้วแล้ว
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย นะ พี่เจนชื่ออะไร
ไม่รู้
ชื่ออาร์มเขียน
อุ้ย อะอะอะ หาย เอ้ยเอ้ยอย่างนี้ดิเอ้ย อ่ะ
ตาย
อ่ะเคโอ
ตายท่ามกลางเขานะ
โอเคคลิปก็ผ่านมาประมาณ เกือบจะดีทีแล้วนะครับผม
อะไรไม่เป็นเลย
มานี่คือป้อมของเรา อะไร
เครื่องดูดฝุ่น
เครื่องดูดฝุ่นยังไงวะโอ้โห
ตายนะ ถ้ามันเห็นมามันจะตาย
อ่า อ่า
ตอนนี้เขาเล่นกากเป็นอันดับสุดท้ายนะ
ใคร
น้องสิบคน ปืนบอลมือ
อืม
ตาย ไม่เก่งจริง
โอ้
เห็นไหมนะกากนะกาก
อืม
ลง YouTube เหรอ ฮะ
ฮะ
ลง YouTube ปะ
ลงดิไม่ลงก็บ้า เรียบร้อยโถ่เอ้ย
อันนี้เป็นเด็กไม่ดีนะ
กากากว่ะ
แอบเอา
พุด
โอเค แอบเอาขนมมากินนะ ในห้องเรียน
ฮะ ต่อไปนึง เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์เอ้ยกด subscribe ช่อง Ten Charcoal ไว้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย